สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนเลย แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มในการทำนายนะคะ ขออนุญาต Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะ ไม่ว่าคุณจะดูเป็นลัคนาราศีหรือว่าตามวันเกิดนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ไม่เกินกรรม มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้ชีวิตของคุณสุขสบายนะคะ ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ร่ำรวยสติปัญญาด้วยนะคะ ขอให้คุณอยู่ในศีลในธรรม หรือว่าหมั่นกระทำความดีแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาตัวคุณ ขอให้อุปสรรคปัญหาใดๆที่มันเข้ามากระทบในจิตใจของเราหรือเข้ามาในชีวิตของเรา ขอให้คิดซะว่ามันคือบทเรียนนะคะ แล้วขอให้อุปสรรคปัญหามาลายสิ้นไปนะคะ แล้วก็ขจัดออกไปนั่นเองนะ แล้วก็ขอให้กายและใจของคุณแข็งแรงมากๆนะคะ ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาด้วยเช่นกันค่ะโอเคอวยพรแล้วก็ร้องเพลงจบแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ รบกวนไปดูได้ด้านล่างได้เลยนะคะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ หรือว่าเข้าไปในช่องของอาจารย์แล้วก็กดไปใน playlist คุณจะเห็น playlist ที่เขียนว่า Pick a Card Pick a Stone นะคะ มีร่วม 200 กว่า EP นะคะ ที่อาจารย์จะเป็นพวกพี่หิน แล้วก็ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เลย สามารถไปดูวนกันได้นะคะ ใครเบื่อๆ ใครเหงาๆ ไปดูกันได้ เพราะว่าเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สำหรับท่านใดที่ต้องการดูเป็นดวงรายเดือน ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องได้เลยนะคะ อาจารย์ขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มคลิปว่าอาจารย์ทำนายโดยกว้างนะคะ กว้างมากๆ คนมาดูอาจารย์ใน YouTube มากมายหลากหลายนะคะ ไม่ใช่ทำนายเจาะจงแค่คุณคนเดียว ฉะนั้น YouTube เปิดกว้างให้คนมาดูนะ อาจจะมีทำนายตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดก็เป็นเรื่องปกติ เพราะอันนี้ทำนายกว้าง เพื่อเป็น guideline หรือแนวทางแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณเอาตรงนี้มาเป็น guideline เป็นแนวทาง คุณก็จะสามารถ adapt หรือว่านำไปปรับในชีวิตประจำวันของคุณได้นะ แล้วก็ขอให้คุณดูอย่างมีสตินำไปงมงาย จะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่ของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นเรามาดูกันอย่างมีสติจากไพ่พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะเรามาลุ้นกันนะ ชาวราศีตุลจะได้ไพ่อะไรบ้าง Belonging Understanding Four of Cups, Judgment, Knight of Swords, Six of Pentacles, The Hangman, Nine of Cups, Knight of Wands, Three of Pentacles, The Magician, Ace of Swords, Nine of Wands and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Two of Wands โอเค เดี๋ยวภาพรวมเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกที่อาจารย์เห็นนะคะ คืออาจารย์มองว่าอะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรานะคะ มันเหมือนเป็นลักษณะของคำว่า สมมติคุณพยายามมาโดยตลอดในการทำสิ่งนี้ด้วยความ มานะบากบั่นนะคะต่างๆ หรือว่ามีเลือดของนักสู้อยู่ในตัวของคุณเองเนี่ย คุณก็จะได้สิ่งนั้นตามที่คุณต้องการ แต่อีกในหนึ่งก็ต้องพูดด้วยว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าบางทีบางครั้งดวงชะตาเรากำหนดมาให้ได้สิ่งนี้มันก็จะต้องได้ แต่มันก็จะมองได้อีกมุมนึงว่าถ้าอะไรที่มันไม่เป็นของเรา มันก็จะมีเหตุให้ออกไป คนเรามีความเก่งหรือว่าคนเราเนี่ยอาจจะมีความสามารถพรสวรรค์แตกต่างกันนะ ฉะนั้นเปรียบเทียบให้ฟังว่าถ้าอะไรที่มันเป็นของเรา เราก็จะเหมือนได้มาโดยง่ายๆ แต่ถ้ามันไม่ใช่ มันอาจจะมีเหตุออกไปทำให้เราได้อีกสิ่งหนึ่งเข้ามาที่มันเหมาะสมกับเรามากที่สุดนะคะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสปล่อยไปตามธรรมชาติอะไรที่มันใช่ก็คือใช่อะไรที่มันไม่ก็คือไม่เท่านั้นเองนะคะ มีอยู่แค่นี้ แล้วไพ่ก็ขึ้นว่าพลังงานของคุณ คุณมีโอกาสที่จะทำอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้จะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น หรือว่าสมมติคุณเรียนหนังสือ หรือว่าแม้กระทั่งคุณกำลังศึกษาหาความรู้สำหรับเรื่องการงานของคุณใหม่ๆนะคะ หรือว่าต้องเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณไม่คุ้นเคย ช่วงนี้คุณจะเหมือนเรียนรู้ได้ไวยิ่งขึ้น สติปัญญาของคุณจะค่อนข้างโลดแล่นนะคะ เหมือนที่อาจารย์อวยพรเลย มันจะเป็นลักษณะของคำว่าคิดไวทำไวได้มากขึ้น แล้วก็เข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าเข้าใจว่าอะไรควรไม่ควรก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของคำว่าช่วงนี้เซนส์ของคุณค่อนข้างแรงนะคะ หรือว่า คุณจะมองคนออกว่าใครมาดีมาไม่ดี อะไรที่ควรหยุด อะไรที่ควรเดินหน้าต่อเพื่อที่จะทำต่อเนื่องนะคะ หรือว่าอาจจะ คนไหนที่เราต้องอยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้ คนไหนที่เราควรหยุดความสัมพันธ์ มันอาจจะแปลว่าคุณเองจะมีความคิดที่แบบปิ๊งมากขึ้น มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น แล้วก็คุณเองจะมองคนแบบด้วย sense ของตัวเองได้ดีมากขึ้น แต่ทุกอย่างไม่ใช่ว่าใช้แค่ sense อย่างเดียวก็ต้องใช้หลักเหตุผลประกอบกันด้วยนะคะ ถึงจะดีนะคะ ต้องมีความ balance กันตรงจุดนี้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะมีสิ่งแปลกใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ คุณอาจจะรับอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้บางคนอาจจะได้งานใหม่ก็ได้นะคะ เป็นได้หมดเลย เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตดูแบบเจาะลึกในเรื่องการงานให้เลยนะจ๊ะว่าเป็นยังไงบ้าง Eight of Swords Eight of Wands King of Wands Eight of Pentacles แล้วก็เป็น The Emperor เนี่ยไพ่ขึ้นดีนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าในช่วงประมาณช่วงแรก ๆ หรือว่าที่ผ่านมาก็ได้หรือช่วงต้นเดือนก็ได้นะคะ มันอาจจะแปลว่าคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะคะ เหมือนมืดแปดด้านเลย แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณก็จะหาทางออกได้นะคะ หรือว่า เรียนรู้กับมันได้ไวยิ่งขึ้น มันเหมือนเป็นลักษณะคำว่าคนไม่เคยทำตรงจุดนี้ หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเพิ่งศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ มันก็เหมือนเริ่มจากศูนย์ก็ได้นะ มันก็เหมือนคุณเองอาจจะงงไม่เข้าใจ คุณต้องศึกษาความรู้ด้วยความพยายามของคุณ แล้วคุณจะทำสำเร็จ พลังงานไพ่ขึ้นดีมาก การงานของคุณค่อนข้างราบรื่นมาก แต่แปลได้อีกมุมมองหนึ่งนะคะว่าอีกมุมหนึ่งว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีงานเข้ามาหลากหลายอย่างให้คุณเลือกนะคะ แต่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากได้อะไรเลย อาจจะมีความเบื่อหรือรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันเหมือนทำรูทีนเดิมๆ คุณอยากหาอะไรแปลกใหม่ทำอะไรแปลกใหม่ หรือว่าอยากไปเที่ยวพักตากอากาศก็ได้ คือมันเป็นลักษณะของคำว่าคุณเองต้องไปเที่ยวผ่อนคลายสมองแล้วกลับมาลุยงานต่อแล้วคุณจะลุยฉลุยมากๆก็ได้ หรือบางทีบางครั้งบางคนเนี่ยอาจจะต้องแบบลุยงานใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำอะไรที่มันท้าทายคุณจะรู้สึกตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่ามันมีแรงกระตุ้นในการทำมากกว่านะคะ ตอนนี้คุณเองอาจจะไปทำงานประหนึ่งว่าเป็นซอมบี้เลยเบื่อมากๆนะคะ รู้สึกอะไรมันเดิมๆก็ได้ หรือรู้สึกว่ามีความเครียดความกดดันเกิดจากการงานเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่จำไว้เสมอดีกว่าไม่มีงานทำอะไรตอนนี้เกาะไว้ได้เกาะไปเถอะทำไปเถอะนะคะ อดทนสู้ๆอาจารย์ก็เหนื่อยคุณก็เหนื่อยเราก็เหนื่อยไปด้วยกัน <laughs> ฉะนั้นลักษณะนี้มันเป็นลักษณะที่ว่าคุณเองอาจจะมีงานเข้ามากองของกองมาหลากหลายอย่างนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะรับงานฟรีแลนซ์แล้วคุณสามารถเลือกงานได้เลยว่าอันนี้เราทำอันนี้เราไม่ทำอันนี้เราถนัดอันนี้เราไม่ถนัด มันก็จะเป็นลักษณะของคำว่าคนอาจจะมาเลือกเรานะคะ เราเองก็เลือกเขาด้วยเช่นกัน บางคนอาจจะสมัครงานหลายที่มากอุ้ยตอนนี้ดวงคุณเปิดมากอาจจะได้หลากหลายที่ ตอนนี้คุณต้องมาเลือกแล้วว่าจะเอาที่ไหนดีที่สุด เหมือนคุณต้องมาชั่งน้ำหนักกันเอาเองว่าอะไรควรแบบไปด้านนี้ หรือว่าควรที่จะไปอยู่ที่นี่มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ คุณจะ เหมือนจะหาทางออกกับมันได้นะคะ แล้วก็รู้คำตอบว่าควรจะไปด้านไหนมากกว่าที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยคุณทำอะไรเนี่ยมันเหมือนมีการเจริญก้าวหน้า บางคนอาจจะโชคดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ก็จะมีภาระหรืองานเพิ่มมากขึ้น บางคนอาจจะย้ายสาขาไปทำงานสาขาใหม่ก็ได้ บางคนอาจจะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆนะคะที่ ได้มาจากบริษัทอื่นๆ ที่คุณอาจจะได้โปรเจกต์นึงที่แบบคุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งในการทำงาน หรือว่าจะต้องออกแบบให้เขาเป็นได้หมดนะคะ แต่คุณจะทำสำเร็จนะคะไพ่ขึ้นดีมาก เงินมางานเดินต้องเรียกแบบนี้นะคะ พองานเข้ามาเยอะเนี่ยเงินก็เข้ามาเยอะด้วยเช่นกัน แต่ต้องบอกเลยว่าคุณเหนื่อยแน่นอน เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องเหนื่อย แต่เหนื่อยแล้วดี เหนื่อยแล้วแบบไม่เสียแรงเปล่า เหนื่อยแล้วได้ประสบการณ์ เหนื่อยแล้วได้เครดิต เหนื่อยแล้วได้โปรไฟล์ เหนื่อยแล้วได้ตังค์นะคะ ประมาณนี้หมดเลย ก็คือเหมือนคุณมีความสามารถ บางคนเนี่ยอาจจะออกจากงานประจำมาทำเป็นอาชีพเสริม พออาชีพเสริมทำเป็นอาชีพหลักก็ได้ หรือบางคนอาจจะเปิดบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็บางคนมีโอกาสนะคะที่จะเดินทางนะคะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไม่อยู่ติดกับที่ก็ได้ เป็นได้หมดเลย แต่ช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณทำอะไรค่อนข้างไวนะคะ อาจจะคิดไวทำไว หรือว่า ค่อนข้างที่จะแบบแก้ไขปัญหาได้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะมันเหมือนประสบการณ์คุณเยอะคุณมีความมั่นใจมากขึ้นคุณกล้าลงมือทำมากขึ้นอาจารย์ถึงบอกว่าอะไรที่มันเป็นของเรามันจะเป็นของเรานะคะไม่ไกลเกินเอื้อมและพลังงานขึ้นดีมากๆมีความมั่นคงนะคะคุณเหมือนตอนนี้การงานของคุณเริ่มเข้าล็อกแล้วก็ได้นะคะถึงแม้คุณจะไปเริ่มงานที่ใหม่แต่คุณจะรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็เดี๋ยวคุณก็จะค่อยๆเข้าล็อกกับมันเองนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะดีมากๆนะคะแล้วก็จะบอกว่าไอ้การที่ judgment เนี่ยคือการเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นสิ่งใหม่ๆที่ดีที่คุณต้องเปิดรับมันเข้ามานะคะอาจจะเป็นสิ่งที่แบบประสบการณ์ที่คุณไม่เคยทำตรงจุดนี้อาจต้องทำนะคะบางคนอาจจะต้องโดนอบรมเพิ่มมากขึ้นเรียนภาษาเพิ่มเติมหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของคำว่า โดนบริษัทให้ไปทำ ไปเหมือนแบบไปสอบอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยแต่คุณทำได้อยู่แล้วค่ะแล้วก็ในลักษณะนี้สำหรับใครที่ทำงานเป็นเจ้าของบริษัทมีโอกาสขยายกิจการหรือว่าตอนนี้ก็ยังกำลังขยายเพิ่มสาขาหรือว่ามันแปลว่าทำการตลาดให้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้คือมันมีการเพิ่มพูนดีมากๆพลังงานดีมากๆจริงๆนะคะก็ถือว่าโชคดีมากๆจำไว้เสมอยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อนะไม่ว่าอะไรก็ตามแต่อย่าหลงละเลงค่ะแล้วก็ถ้าเวลาถึงจุดขีดต่ำก็อย่าไปจมลงกับมันนะคะอยู่บนความพอดีอยู่ตรงกลางแล้วคุณจะมีความสุขมากกว่านะเรามาดูเรื่องการเรียนค่ะเป็นยังไงบ้างการเรียนอ๋ออีกหนึ่งอย่างอาจารย์จะบอกว่าคุณมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่แล้วนะคะทำอะไรก็เหมือนมีคน support มีแรงสนับสนุนนะคะมีคนแบบคอยผลักดันนะคะหรือว่าอาจจะแบบว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของคำว่าลูกค้านะคะคอยที่แบบมาซื้อสินค้ากับเราปากต่อปากเป็นได้หมดถือว่าดีมากนะคะเรื่องการเรียนจะบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าต้องเดินทางไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมช่วงนี้การเรียนของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณมีความเบื่อหรือว่าอาจจะรู้สึกว่า ต้องเรียกตรงๆว่าบางทีบางครั้งทิ้งๆขว้างๆได้เลยนะคะฉะนั้นอย่าขี้เกียจนะกลับมาอ่านหนังสือให้ได้เพราะว่าพลังงานแบบนี้ถ้าอ่านหนังสือแล้วเนี่ยความรู้ของคุณมันจะเปิดกว้างมันแปลว่าทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะผ่านฉลุยดีมากๆเนี่ยมันขึ้นการเดินทางหมดเลยมันแปลว่าบางคนเนี่ยดวงต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อเรียนแต่มันอาจจะติดสถานการณ์โควิดเนาะก็รอเวลานะคะเมื่อไหร่ที่ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะเดี๋ยวอาจารย์มองว่าคุณไปได้ฉลุยแน่นอนนะคะแต่ตอนนี้บางคนอาจจะต้องเรียนภาษาเพิ่มเติมในออนไลน์ไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมเพื่อเตรียมตัวทุกอย่างอาจจะหยุดชะงักแต่ไม่เป็นไรนะคะมันอาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปค่ะ สถานการณ์แบบนี้นะอาจารย์ก็มองว่ามันคือบทเรียนของมนุษย์เราเลยแหละ <laughs> นะคะแต่อาจารย์ก็เชื่อว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศในอนาคตนะเพื่อไปเรียนต่อก็ได้บางคนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยยิ่งดีใหญ่เลยนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าช่วงนี้ถ้าคุณอ่านหนังสือมีสิทธิ์ที่จะสอบผ่านหรือมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาแต่อาจารย์ก็จะบอกคุณเสมอว่าถ้าคุณพยายามสอบแล้วมันไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าย่อท้อ แล้วก็อย่าดูถูกตัวเอง มันไม่ใช่วันสิ้นโลกมันไม่ใช่วันสุดท้ายคนเรามันมีโอกาสปรับปรุงถ้าปรับปรุงแล้วเราทำเต็มที่แล้วเราพยายาม hard working สุดๆแล้วถ้ายังไม่ได้อีกไม่เป็นไรเราถือว่าเราทำเต็มที่และเราจะไม่รู้สึกมาเสียดายทีหลังนะคะคนเราเนี่ยอาจจะเหมาะสมกับอีกที่หนึ่งมากกว่าอีกที่หนึ่งก็ได้ฉะนั้นทุกอย่างมันวางกำหนดเอาไว้อยู่แล้วคนเรามีพรสวรรค์แตกต่างกันอย่างที่อาจารย์บอกฉะนั้นคุณเองเนี่ยอย่าพยายามดูถูกตัวเองหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าจะสอบได้ไม่ได้อาจารย์เชื่อว่าคุณทำเต็มที่แล้วแต่อาจารย์กลับมองว่าแนวโน้มที่จะสอบได้หรือมีเกณฑ์ที่จะสอบผ่านหรือว่า ช่วงนี้อาจจะมีแรง active มากขึ้นนะคะจากคำพูดของอาจารย์ก็ได้ <laughs> หรือแบบแรง active จากการที่เรากำลังแข่งขันกับตัวเองก็ได้หรือว่าเราเห็นเฮ้ยเพื่อนเขาได้คะแนนดีเราต้องได้คะแนนดีตามอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่เป็นการเริ่มกระตุ้นให้กับตัวเองแต่ไม่ใช่ไปอิจฉาริษยาใครนะคะแต่ช่วงนี้อาจจะหมดเงินเทน้ำเทท่าไปกับการเรียนพิเศษเพิ่มเติมหรือเพื่อรู้แค่แนวข้อสอบนะคะควรบางคนเนี่ยอาจจะต้องสอบหลายรอบก็ได้เพราะว่าไพ่มันคือลักษณะไปไปกลับกลับแปลว่าสอบหลายรอบแต่ถ้าสอบหลายรอบแล้วคุณพยายามทุกๆรอบไม่แน่คุณอาจจะได้แบบประมาณ 2-3 รอบก็มีโอกาสที่จะสอบผ่านแล้วก็ได้นะคะบางคนอาจจะสอบเพื่อเทียบหรือเพื่อเข้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยคือตอนนี้อาจารย์ไม่แน่ใจว่ามันมีสอบอะไรบ้างเมื่อก่อนอาจารย์จะรู้สึกพวกรู้จักพวก TOEIC IELTS นะคะ TOEFL จะรู้ประมาณลักษณะนี้ SAT อะไรอย่างเงี้ยจะรู้ลักษณะนี้มากกว่านะคะ แต่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคำว่าถ้าคุณจะสอบเป็นลักษณะนี้ก็มีโอกาสที่จะสอบได้แต่ต้องพยายามมากต้องพยายามมากจริงๆนะคะมันเหมือนกับว่าถ้าคุณปล่อยปละละเลยขี้เกียจนอนเกาพุงอยู่บ้านไม่อ่านหนังสือมันจะไม่ประสบความสำเร็จมันเหมือนเปรียบเทียบให้ฟังว่าฟ้ามันเปิดดวงมันเปิดแต่ถ้าคุณไม่ทำก็เท่านั้นนะคะแต่พลังงานขึ้นดีฉะนั้นขยันอ่านหนังสือหน่อยนะคะสู้ๆแล้วก็เรามาดูต่อนะคะสำหรับ การเงินช่วงนี้จะเก็บเงินได้อยู่มากขึ้นนะคะแต่อาจจะมีเหตุต้องเสียเงินไปจากงานสีดำก็ได้นะคะ ก็แต่บางทีบางครั้งคุณเองถ้าแนะนำนะทำบุญลงศพหน่อยก็ดีนะตัวคุณเองอันนี้คืออาจารย์พูดไปเลยละกันเรื่องการทำบุญลงศพเพิ่มไปนิดนึงนะคะ หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับผ้าห่อศพอาจารย์จะเน้นทำที่ตอนนั้นโรงพยาบาลตำรวจจะมีอะค่ะผ้าห่อศพแล้วก็ศพไร้ญาติจะมีตรงนั้น อาจารย์จะเน้นทำตรงนั้นนะคะไปทำถึงที่เลยแล้วก็ไปเขียนแล้วก็มันจะมีเขียนชัดเจนเลยว่าสำหรับผ้าห่อศพอื่นๆอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่แบบศพไร้ญาติต่างๆนะคะจะเหมือนเป็นการช่วยเหลือเนาะจะยิ่งดีทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำลงดินด้วยบทกรวดน้ำหาได้ใน Google มีเยอะแยะเลยนะ สำหรับเรื่องการเงินของคุณเนี่ยช่วงนี้นะคะอาจารย์มองว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้เงินมาจากหุ้นส่วนก็ได้หรือว่าคุณอาจจะทำธุรกิจหลากหลายตัวฉะนั้นเงินมันอาจจะเข้ามาจากหลากหลายตัวก็ได้นะคะแล้วก็เงินเนี่ยเรามาระวังเรื่องการให้คนหยิบยืมตังค์นะคะเพราะว่าไม่ควรให้ใครหยิบยืมตังค์เลยเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้คืนยากถึงขั้นไม่ได้คืนนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นการทะเลาะกับคนหมู่มาก แต่อีกทางนึงถ้าคุณไปยืมเขาแล้วคุณไม่คืนเขาอาจจะมีปัญหาได้ฉะนั้นเรามาระวังนิดหนึ่งนะคะ ถ้าไปยืมอะไรก็ต้องคืนนะคะหรือว่าอย่างน้อยทยอยคืนก็ยังดีนะคะแต่พลังงานแบบนี้ช่วงนี้คุณจะเก็บเงินอยู่มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาแต่คุณใช้เงินเหมือนเด็กเลยเหมือนกับว่าคุณเองเก็บเงินไม่อยู่อยากได้นู่นอยากได้นี่บางคนบอกว่าอาจารย์คะหนูทำงานหนักค่ะช้อปปิ้งหรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ CF ของหนูเนี่ยคือการคลายเครียดและผ่อนคลายของหนูค่ะอันนี้ได้นะคะ <laughs> แต่ก็ limit ตังละกันอย่างตัวอาจารย์อาจารย์จะแบ่งแยกเงินชัดเจนมากนะคะคือ1ให้พ่อแม่2ใช้เอง3ไว้สำหรับอนาคตอันนี้จะไม่ถอนนะคะ4ไว้สำหรับลงทุนธุรกิจต่างๆนะคะเพิ่มเติมต่อยอดเนี่ยคือคนเราจะแบ่งกันไม่เหมือนกันแล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมคือทำบุญแน่นอนประมาณนี้คืออาจารย์จะแบ่งส่วนชัดเจนมากๆเพราะว่าตัวอาจารย์เองก็ใช้เงินเก่งค่ะเหมือนเด็กเลยใช้เงินแบบกระจุยกระจายมากค่ะแต่ตอนนี้อาจารย์ก็จะให้พ่อแม่เก็บหรือว่า อันนี้บางคนแล้วแต่คนนะบางคนอาจจะไม่ใช่พ่อแม่เก็บบางคนธนาคารเนี่ยแหละค่ะแต่อาจารย์เองจะให้พ่อแม่เก็บเหมือนเป็นการที่แบบเหมือนเราให้เขาจริงๆด้วยหนึ่งส่วนแล้วอีกหนึ่งส่วนเขาก็ช่วยเราเก็บด้วยอะค่ะมันจะทำให้เราแบบเหมือน ระมัดระวังตัวเองในการใช้ตังค์มากขึ้นคุณเองก็เช่นกันเพราะว่าช่วงนี้คุณมีเหตุต้องใช้ออกไปนะคะหรือว่าใช้เงินเก่งโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่อาจารย์กลับมองว่าคุณไม่ถึงขั้นลำบากที่จะไม่มีเงินนะคะมันเหมือนว่าถ้าไม่มีก็จะมีคนมา support อยู่อะค่ะประมาณนี้เรามาดูต่อนะคะ อ้อจริงๆเงินบางคนเนี่ยอาจจะได้มาจากการที่แบบมีคนช่วยเหลือแล้วก็เงินเก่าเก็บนะคะใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคช่วงนี้เงินจะเข้ามาดีนะคะหรือว่าเป็นของที่แบบเครื่องดื่มอะไรต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นนะคะ แล้วก็ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องหมอแพทย์พยาบาลก็เด่นด้วยเช่นกันหรือว่าหมอตาหรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องบุกต้องลุยนะคะต้องเดินทางนะคะเป็นอาชีพที่อาจจะต้องเกี่ยวกับเรื่องก่อสร้างวิศวกรรมวิศวกรหรือว่า อาจจะเป็นลักษณะของคำว่าศิลปะนะคะอาร์ตกราฟิกนะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่เป็นนักจิตแพทย์อะค่ะเป็นหมอต่างๆเนี่ยแหละมันรวมได้หมดเลยแล้วแม้กระทั่งหมอดูนะคะหรือว่าเป็นคนที่ต้องให้คำปรึกษาผู้อื่นหรือต้องใช้คำพูดคำเจรจาจะค่อนข้างเด่นนะคะหรือเป็นอาชีพที่ต้องเข้าหาลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่อะไรต่างๆนะคะต้องดูแล take care อะไรประมาณนี้พลังงานจะค่อนข้างดีนะคะเดี๋ยวเราดูต่อนะคะสำหรับความรักคนโสดเอาโสดสนิทนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะเนี่ย แต่มันเหมือนเป็นคำว่าเข้ามาแล้วเขาอาจจะมาด้อมๆมองๆแต่มันก็จะแปลว่าการรอคอยหรือว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วจริงๆคุณก็ต้องดูดีๆนะคะค่อยๆใช้เวลาในการดูพลังงานแบบนี้นะคะมีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในสื่อโซเชียลก็ได้แต่ถึงอย่างไรคุณเองก็ต้องพิจารณาและดูดีๆเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนในสื่อโซเชียลจะไว้ใจได้บางคนอาจจะสมหวังในเรื่องความรักจากการแอปพลิเคชันต่างๆแต่บางคนไม่สมหวังแล้วก็บางทีอาจจะโดนลักทรัพย์หรือว่า ข่มขืนและอื่นๆทำไม่ดีไม่ร้ายเห็นได้จากข่าวคุณต้องดูดีๆสแกนกรรมกันดีๆนะคะที่พูดเนี่ยคือเป็นห่วงนะคะด้วยความปรารถนาดีจริงๆนะแต่พลังงานขึ้นแบบนี้มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามากกว่า1คนหรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะโปรยเสน่ห์มีเสน่ห์มากๆมีคนเข้ามาหลากหลายมีคนที่จะเหมือนรักจริงหวังแต่งด้วยนะประหนึ่งก็เป็นคู่แท้หรือเนื้อคู่ที่คุณกำลังเจอมีโอกาสเจอเนื้อคู่อยู่นะมีคนที่แบบเขาเรียกว่าเป็นคนที่เหมาะสมกับเราหรือว่าศีลเสมอกับเราอยู่แต่ถ้าตัวคุณไม่ได้เปิดใจให้กับใครมีกำแพงสูงหรือว่าตอนนี้คุณกำลัง enjoy เนี่ยเป็นการแบบ single life อยู่หรือว่า enjoy ในการที่จะทำงานหรือเรียนหรือว่าทำเงินอยู่ไม่ผิดค่ะอาจารย์มองว่า แล้วแต่คนแล้วแต่ แต่ละคนที่แบบอยากใช้วิถีชีวิตยังไงนะคะถ้าคุณมีกำแพงสูงยังไม่พร้อมมีใครหรือรู้สึกว่าไม่ได้สนใจในเรื่องความรักอาจารย์มองว่าตัวคุณเองก็ enjoy กับการทำงานทำเงินการเรียนไปก่อนนะเพราะว่าอาจารย์มองว่าถ้าคุณทำคุณภาพชีวิตให้ดีหรือว่าทำตัวเองให้ดีรักตัวเองนะคะโดยไม่เห็นแก่ตัวคือรักตัวเองเพื่อที่จะมีคนดีๆเข้ามาอาจารย์เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะมีคนดีๆเข้ามาค่ะแล้วก็การที่อยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงลดคุณค่าในตัวเราเองลงเลยนะคะเรามีคุณค่าในตัวเราเองไม่ใช่เอาคุณค่าตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่นนะคะฉะนั้นถ้าจะอยู่โสดก็ไม่ผิดนะแต่แค่ว่าถ้าคุณเปิดใจคุณจะเจอตามที่อาจารย์บอกมีโอกาสเจอสูงมากๆแต่คุณต้องมีสังคมแล้วก็ค่อนข้างที่ต้องเปิดเผยตัวเองนิดนึงนะคะ present ตัวเองประมาณนี้นะจ๊ะเรามาดูต่อสำหรับคนโสดที่มีคนคุยหรือสถานะคลุมเครือนะคะไพ่มันขึ้นว่าบางทีบางครั้งคุณอาจจะคุยมากกว่า1คนก็ได้หรือว่าคนที่คุณคุยอยู่เขาอาจจะมีเสน่ห์คนเข้ามาหลากหลายแต่มีโอกาสนะคะที่คุณเองอาจจะสามารถเลือกได้หรือมี choice ที่เลือกได้มันแปลได้เหมือนกันว่าบางทีบางครั้งคุณอาจจะเลือกใครได้สักคนหนึ่งแล้วนะบางคนเนี่ยที่ดูอาจารย์เนี่ยคุณอาจจะคุยมากกว่า1คนแล้วคุณจะรู้สึกคลิกกับคนคนใดคนหนึ่งมากๆจนกระทั่งอยากได้เขาเป็นแฟน แต่แปลอีกมุมมองหนึ่งนะมันเหมือนกับว่าคนเก่าจากไปคนใหม่จะเข้ามาก็ได้นะคนนึงที่คุณอาจจะเคยคุยเขาอาจจะเงียบหายไปไม่สุขไม่ได้ค่อยตอบเราไม่ได้สนใจเราแต่อาจจะมีอีกคนนึงเข้ามาพลังงานของคุณคุณมีเสน่ห์มากเป็นดาวเด่นรู้สึกว่าช่วงนี้จะแบบเนื้อหอมมีคนเข้ามาลุมตอมมีคนเข้ามาส่งขนมจีบให้เรามีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะหรือเป็นคนที่มีฐานะทางสังคมค่อนข้างมั่นคงในระดับหนึ่งและหรือเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำในระดับหนึ่งและหรือนิสัยบางสิ่งบางอย่างจะมีทัศนคติคล้ายๆเราที่จะเข้ามานะคะแต่ถึงอย่างไรอย่างที่บอกก็คือถ้าคนที่มันไม่ใช่มันจะมีเหตุออกไปมันจะเหมือนสแกนออกไปอะค่ะแต่คนดีๆมันจะมีโอกาสที่จะเข้ามาสูงให้คุณพิจารณาอีกรอบหนึ่งแต่มันไม่ถึงขั้นคบกันนะแต่ไพ่อะมันแค่ขึ้นว่ามันมีโอกาสที่พัฒนาความสัมพันธ์สูงหรือว่าเจอคนที่ค่อนข้างเหมาะสมกับเรามากยิ่งขึ้นก็ได้ก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆแล้วกันนะคะเรามาดูต่อนะคะสำหรับคนที่มีแฟนเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันแบบเด็กๆอะค่ะงี่เง่าใส่กันแล้วก็บางทีบางครั้งทะเลาะกันคือ บางคนทะเลาะกันแล้วมันใช้อารมณ์สาดใส่กันหรือใช้คำหยาบคายหรือแม้กระทั่งความรุนแรงคือทำร้ายร่างกายได้เลยตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าไพ่อะอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นเลยว่าคนที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปนะคะถ้าสมมติคุณกับเขามันมีเหตุที่แบบทัศนคติหรือศีลมันไม่เสมอกันจริงๆพยายามแก้ไขแล้วพยายามปรับจูนแล้วมันรู้สึกไม่ใช่คุณทั้งสองคนอาจจะออกจากกันนะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันมากๆนิสัยเข้ากันได้ทัศนคติตรงกันหรือว่าพ่อแม่เห็นด้วยกับการคบกันหรือว่าอาจจะพาไปเจอผู้ใหญ่แล้วหรืออาจจะยังไม่ได้เจอก็ตามนะคะแต่รู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วเรามีความสุขมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงสูงถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานมันคือลักษณะดีก็ดีไปเลยถ้าไม่ดีมันมีเหตุต้องออกไปเป็นลักษณะนี้นะคะฉะนั้นก็อาจารย์อยากให้เป็นลักษณะดีมากกว่านะแต่เป็นได้มุมมองนึงว่าคุณทั้งสองคนช่วงนี้อาจจะมีโอกาสไปเที่ยวกันนะคะหรือว่าไปแบบพักตากอากาศนะคะมันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ได้เยอะหรือว่าเดินทางมาเจอกันสำหรับบางคนอาจจะเป็นลักษณะคำว่า long distance relationship นะคะก็คืออยู่ไกลกันมากๆอาจจะมีโอกาสที่จะแบบได้เจอกันประมาณนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ดีละกันนะคะแต่ถ้าทะเลาะกันเรื่องอารมณ์อะไรต่างๆพยายาม บั่นทอนลงมาคือพยายามที่ใจเย็นๆลงหน่อยแล้วก็คุยกันดีๆนะคะเป็นคนเหมือนกันเป็นมนุษย์เหมือนกันคุยกันดีๆอย่าใช้อารมณ์คุยกันมันไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะเรามาดูนะคะสำหรับ คนที่แต่งงานแล้วนะคะมันต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วแล้วก็ มีความเจ้าชู้อยู่อาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าฝ่ายแฟนของคุณนะคะสามีหรือภรรยาของคุณเนี่ย เจ้าชู้นะคะหรือว่ามีคนมารุมตอมเยอะตบมือข้างเดียวไม่มีวันดังหรอกค่ะแต่เป็นลักษณะของคำว่าให้เรามาระวังเรื่องมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมือที่3เป็นได้2ลักษณะมือที่3ในเชิงเจ้าชู้หรือว่าชู้สาวแต่อีกเชิงหนึ่งก็คือพ่อแม่กีดกันคนไม่เห็นด้วยในการคบกันหรืออาจจะเป็นคำว่าระยะทางได้ด้วยนะจริงๆแล้วนะคะก็คือไพ่มันคือว่ามีบางสิ่งบางอย่างคั่นกลางระหว่างคุณกับเขานะคะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคู่จะมีชู้มีอะไรไม่เกี่ยวนะคะอันนี้ไม่ใช่นะฟังดีๆอันนี้ทำนายกว้างเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆแต่แค่ว่าลักษณะมันขึ้นมาว่ามันมีความระแวงหรือว่าไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจให้กันมันอาจจะก่อเกิดปัญหากันได้สำหรับคู่คุณนะคะแต่เป็นได้มุมมองว่าบางคนเนี่ยอยู่กันเพราะครอบครัวอยู่กันเพราะว่าอยู่กันเพราะลูกอยู่กันเพื่อแบบไม่อยากหย่าร้างกันก็ได้หรือมีความผูกพันกันได้มันก็เลยเหมือนมีการอยู่กันอยู่นะคะไม่ไปไหนจากกันแต่ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันดีไม่มีปัญหาอาจารย์ถือว่าอาจารย์ดีใจด้วยกับคุณอันนี้เป็นบางกรณีบางคู่เท่านั้นนะคะเพราะว่ามันขึ้นเป็นลักษณะของคำว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาแทรกหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาเป็นบทพิสูจน์ระหว่างคุณกับเขาค่อนข้างหนักในช่วงระยะเวลาเดือนนี้มากๆนะคะให้เรามาระวังหน่อยละกันนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นความระแวงความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจจริงๆหรือว่ามันมีการจับได้หรือความจริงเปิดเผยอะไรออกมาหรือเปล่านะคะก็ดูกันต่อไปแต่ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันดีไม่มีปัญหาอะไรกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะก็รักกันต่อไปนะก็ไม่อยากเห็นคู่ไหนเลิกกันนะคะเรามาดูสำหรับเรื่องสุขภาพดีกว่าสุขภาพนะคะ มันจะเป็นการปวดหัวปวดศีรษะแล้วก็เรามาระวังโรคเก่าจะกลับคืนมาอย่างเช่นคุณเคยปวดหลังคุณทำพฤติกรรมเดิมๆมันก็กลับมาคุณเคยปวดขาถ้าคุณออกกำลังกาย กล้ามเนื้อฉีกขาดอีกก็ปวดอีกอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นได้หมดนะคะก็คือเป็นลักษณะความว่าโรคเก่าอาจจะกลับคืนมานะคะหรือว่าสิ่งที่คุณเคยทำในพฤติกรรมต่างๆมันอาจจะกลับคืนมาแต่นอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะอาจจะมีแพ้เกสรดอกไม้แล้วก็ระมัดระวังเรื่องสัตว์มีพิษกัดก็ได้นะคะอาจจะเป็นผึ้งสมมตินะหรือว่ามดคันไฟหรืออะไรเงี้ยให้เรามาระวังนิดนึงแล้วกันนะคะแต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะโดนนะคะแต่เรามาระวังเอาไว้ก่อนเพื่ออยู่เหนือดวงดีที่สุดรู้ไว้ใช่ว่านะคะ โอเคประมาณนี้เรามาดูนะคะเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอพ่อแม่บุพการีหรือผู้มีพระคุณสำคัญอันดับหนึ่งนะคะก็คืออาจารย์เข้าใจโลกเรามี2มุมนะคะขาวและดำพ่อแม่ดีก็มีพ่อแม่ที่ไม่โอเคก็มีแต่อาจารย์บอกเลยว่าถ้าสมมติบางคนบอกอาจารย์คะพ่อแม่หนูไม่ค่อยโอเคค่ะกตัญญูเท่าที่ไหวอาจารย์เชื่อว่าคุณรู้ผิดชอบชั่วดีอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของของตนกตัญญูเท่าที่ไหวละกันนะคะเอาตามความเหมาะสมนะคะแต่ก็ต้องถูกศีลธรรมด้วยเช่นกันนะคะแต่สำหรับบางคนที่พ่อแม่เลี้ยงดูมาอย่างดีหรือว่าสมบูรณ์หรืออะไรก็ตามแต่อย่าลืมว่า ท่านเลี้ยงดูเรามาเราต้องทดแทนบุญคุณท่านแล้วก็อาจารย์ถือว่าการที่เรามีความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของความเจริญและความดีมากๆนะคะอาจารย์เชื่อว่าคุณยิ่งทำกับพ่อแม่หรือว่าคนที่มีพระคุณหรือว่าอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมต่างๆนะคะจะยิ่งเจริญในกรณีเราทำบุญกับพระในบ้านอิ่มแล้วหมายถึงว่าพ่อแม่หรือว่าผู้มีพระคุณอิ่มแล้วให้ทำบุญนอกบ้านได้การทำบุญนอกบ้านแนะนำนะคะให้ทำกับคนพิการสายตาตาบอดต่างๆนะคะเด็กพิการซ้ำซ้อนเด็กด้อยโอกาสต่างๆก็ได้แล้วก็แนะนำให้ทำกับผ้าห่อศพอย่างที่อาจารย์บอกนะคะจะทำที่ไหนก็ได้นะคะวัดหัวลำโพงก็ได้หรือโรงพยาบาลตำรวจก็ได้แต่ตัวอาจารย์จะเน้นทำที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะเพราะว่าอาจารย์จะมีความผูกพันกับที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะว่าอาจารย์เกิดที่นั่น <laughs> นั่นแหละอาจารย์ก็จะทำที่นั่นเป็นประจำเลยนะคะแล้วก็ ผ้าห่อศพหรือศพไร้ญาติตรงนั้นก็จะทำนะคะแล้วก็แนะนำนะคะว่าให้ทำอีกหนึ่งอย่างคืออุปกรณ์การแพทย์นะคะก็หยอดตามตู้ต่างๆได้ก็ได้นะคะร่วมกันไปนะก็จะดีต่อตัวคุณจริงๆการทำบุญนะทำได้หลากหลายอย่างคุณจะทำอะไรก็ทำแต่แค่ว่าสิ่งที่อาจารย์บอกมันจะยิ่งดีต่อตัวคุณในเดือนนี้เท่านั้นเองนะคะแล้วก็พลังงานของคุณอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นนะคะก็คือ ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนถ้าแนะนำนะ อย่าลืมว่ากราบพ่อแม่นะคะกราบบุพการีด้วยจะยิ่งดีล้างเท้าท่านแล้วเอาน้ำที่ล้างเท้ามาราดตัวเราเองด้วยนะคะแล้วก็ให้ท่านอวยพรให้กับเราตัวอาจารย์เป็นคนไม่ค่อยขอพรกับพระกับเจ้าอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยขอนะขอน้อยมากคือจะแค่จะขอบอกว่าขอให้มีสติปัญญาขอให้มีสมาธิแต่ถ้ากับพ่อแม่อาจารย์จะให้เขาอวยพรเลยเต็มๆนะคะอวยพรเลยเพราะว่าอาจารย์ถือว่าวาจาของพ่อแม่คือศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจารย์ก็จะให้อวยพรในสิ่งที่ดีๆนะคะมันก็เป็นสิริมงคลประมาณนี้นะคะฉะนั้นพ่อแม่อย่างที่เขาเคยเขียนเอาไว้ถ้าแบบพ่อแม่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ถ้าพ่อแม่ด่าหรือว่าสาปแช่งลูกลูกก็จะไม่ได้ดีเองนะคะฉะนั้นพอเป็นพ่อแม่คนก็ต้องระมัดระวังคำพูดด้วยเช่นกันนะคะใจเขาใจเรานะประมาณนี้อาจารย์ก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้คุณประสบแต่ความสุขอะไรที่มันไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปแล้วคุณดึงพลังงานด้านดีๆเข้าไว้หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะคะคุณมันจะได้ช่วยเรื่องเซนส์แล้วก็จิตวิญญาณของคุณด้วย การสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างแล้วนะคะอาราธนาศีลห้าอรหังสัมมาพาหุงชัยบริชชินบัญชรแผ่เมตตากรวดน้ำนี่คือบททั่วไปจะสวดบทไหนเพิ่มลองหาใน Google มีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่นี่จะเป็นบท basic เอาแค่นี้ก็พอนะคะ เริ่มต้นนะคะสำหรับบางคนหรือว่าบางคนไม่มีเวลาก็แค่นี้ก็คือบท basic ที่ดีที่สุดแล้วนะคะแล้วก็หมั่นนั่งสมาธิสัก1นาทีค่อยๆเพิ่มเป็น5นาทีก็ได้นะคะหรือว่ามากกว่านั้นก็จะยิ่งดีสละเวลานะคะ อยู่กับตัวเอง สมาธิ สติปัญญาของตัวเราจิตวิญญาณของตัวเราสัก1ชั่วโมงละจากสื่อโซเชียลหน่อยจะช่วยได้เยอะ มันจะเป็นเหมือนการเคลียร์สภาวะที่มันไม่ดีออกไป คือการนั่งสมาธิสวดมนต์จะช่วยได้เยอะบางคนบอกอาจารย์คะหนูไม่ถนัด2อย่างนี้เลย หนูหาอย่างอื่นทำได้ไหมได้ค่ะ กิจกรรมอย่างอื่นที่ทำให้เกิดสมาธิมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นรดน้ำต้นไม้อยู่กับธรรมชาติวาดเขียนวาดรูปนะคะ ฟังเพลงบำบัดใน YouTube มีเพลงสบายๆ ฟังเยอะแยะนะคะ ไปเปิดฟังเอานะคะ แล้วก็มันจะช่วยเสริมในเรื่องความคิดของเราได้ดียิ่งขึ้นให้มันสงบ พอสงบอะไรก็ดีขึ้นนะ มันก็เหมือนพลังงานด้านดีๆเข้ามา ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอจบคำทำนายในเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน2465แล้วก็ติดตามใน Facebook Fanpage นะคะ ดูดวงอาจารย์กิ่งฟ้ากิ่งฟ้า 2465 ไปกดไลค์กด follow ได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน245 ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า 2465 ได้เลยค่ะ